วันนี้จุ๋มมีน้ำพิเศษมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะคะ คือน้ำเพื่อสุขภาพเกลือดำบวกมะนาวนะคะ ใครยังไม่เคยลองกินดูคลิปนี้เลยค่ะ วันนี้เรามากินน้ำสุขภาพนะคะ มันคือน้ำมะนาวกับเกลือหิมาลัย เพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยกินนะคะ เกลือหิมาลัยเขาบอกดีต่อสุขภาพมีฤทธิ์เย็นนะคะ วันนี้จุ๋มขอแนะนำน้ำที่ทำใจลำบาก แต่เราต้องกินนะคะ อันนี้คือมะนาว3ลูก ดูนี่ค่ะ มะนาว3ลูกกับเกลือ3ช้อนชา คือช้อนนี้นะคะ พูนๆ นี่เลย 3ช้อน แล้วก็น้ำเปล่าอีกที่พองไปนะคะ เราเติมเข้าไปประมาณนี้ มาเป็นแก้วนี้ค่ะ ดูสิคะว่าเม็ดก็ยังอยู่ครบ วันนี้เราจะกินน้ำแก้วนี้ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่เคยกินนะคะ รสชาติมันจะดูสีหน้าของจุ๋มแล้วกัน เค็มนะคะ แล้วก็มีเม็ดมะนาวด้วย รสชาติมะนาว น้ำตาจะไหล ทุกคน โอ้ย ปาดเหงื่อก่อนค่ะ เป็นน้ำสุขภาพที่แบบทรมานมาก แต่เราต้องกินนะ เขาบอกกินแล้วดีนะคะ เพื่อนๆคนไหนก็ลองกินดูนะคะ เพราะว่าน้ำเนี้ยรักษาได้หลายอย่าง คือมันปรับสมดุลได้ด้วยนะคะ อ่ะ โอเค ไปก่อนนะคะ